แต่ห้องแต่เราไม่อย่ามาหนักเนาะ
ถ้าแดด
ย้ายกำลังลูก
ลงละม่วนตาย
อ๋อนั่นคือเอาไป มันมันจะต้องมาเกาะอยู่ไม่ที่นี่สิ
มันลงมากินน้ำแล้ว
ย้ายหลุมละ
นี่คือปัญญาชาวบ้านแต่เนาะ
วันนี้มันเย็นเนาะมาลง
มันลงมากินน้ำ
กูเตี๋ยมันมีนักนะกูเตี๋ยกูเตี๋ยอาน้องจะมาเอาทุกวันอะแต่วันนี้
แต่ถ้าแดดมันจะนักกว่านี้ ทางออกแล้ว
อ๋อ
เขาจะยึดออก
กล้อง
นี่ตัวอะไร
อ๋อ
เลย
อ๋อ
ทางจะมาตีทันแล้วเนี่ย
จักกัน
อันนี้ถือว่าอันอันนั้น ได้อันนี้แล้วเนาะแก่ตัวแล้วเนาะ
เจ้า
เอาไปแย่ได้กิน
เอาไปคั่วดอก
ว่า
เจ้า
บันได้นักก่อนถ้าว่า
ถ้าว่ามันห้อนนี่ก็ได้นักมันได้น้อยเดียว
ส่วนหนักไปทำอาหารประเภทตัวนี้
มันบ่ลงมามันบ่มันบ่ห้อนมันก็บ่อยากกินน้ำมันก็บ่ลงมา
มาติ เอาไปเนี่ย
จากปลามาล่ะหรือว่า
เจ้า
คั่วตัวต้มตัว
ถ้าวันใดที่มันห้องเศร้านะแสดงว่านักในวันนี้นี้
กำลังลงเลย
ถ้าแดดนะมันจะลงมากนะ
เดี๋ยวผมจะเก็บ
เจ้า
อ่าโอเค
เก็บ
วิธีเก็บจักจัน ดึง ดึง
จันมาก็
จักจันเออ นี่คิดเองแหละเป็นหลักสูตรนี่
เจ้า ไอ้หันวันแดดๆหน่อคือคือตา
ตำแล้วเหรอ
รักเลยนะ ดูดูนี่นะ เก็บพักเนาะจักจันอย่าลงนี่นะ
อ๋ออ๋อ
คนจะเข้าป่าเก็บ ดอกเนี่ยดอกดอกก้านเนี่ย จักจันกับลงนี่เนาะ รอบเนี้ยต้องเขาแป้งมาลูบไหมนะมันจะลงมากินน้ำแล้วห่อนนะนะมันจะลงมากินน้ำแล้วกินน้ำแล้วมันจะเกาะรักเลย ดำพึดเลย
อ่ะ
วันนี้จะตัดสองกิโล กิโล ถ้าวันแดดๆอ่ะ ได้เกือบสองกิโลป่ายเปิ้นจะเอาไปทอด ไปจุบแป้งเลยแป้งกะทิเนี่ยขายขีดห้าสิบ
ครับ
มันก็ตกกิโลห้าร้อยกันเลยเนาะ
อ่า
อันจักจันนี่เนาะเนี่ยอ่างเก็บน้ำเลยเนาะ เวลาแดดมันก็ลงมากินน้ำมันจะมาเกาะลัก ตุ่มยางอ่ะ ประมาณสักกิโล ถ้าถึงถ้าถึงเวลาสิบเอ็ดโมงแล้วก็ มันจะลงมากินน้ำละกินน้ำละเอาไปเตะลูบยางเลยนี่นะ ลูบตัวลักนี่เลยนะ ลูบลักแล้วเดี๋ยวมันจะลงมาเป็นหมูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มันจะก้อลักแล้วดำผุดแล้ว
อืม
อย่างนี้ ดิน จักจัน
ห้าร้อย
มันมาปีกสีกันนี่เนี่ย แกะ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 
อ๋อที่มันติดนี่ปีมันย้อนขอ
อ่ะหันเอามาเก็บนะ
เอาภาพนี่
เอาละเวลาบุญ
ย
อืม
อืมสมาร์ท
เก็บจักจัน เก็บจักจัน โอ้ลักนี่เขาท่าถ้าแล้วแล้วออกก็เนี่ยออกเลยล่ะพักไว้ยังล่ะ
เอาออกไปเนี่ยค่ะ
อืม อืม
โอ้วันผ่อนใส่
ล่ะ คนไปตำน้ำพริกได้ก่อนไม่ได้
เอ๊ะมันก็เนี่ยนะ
นะจะทอดมาคนมา
ทอดใส่แป้งคุกกี้ทอด
เอ๊ะแม่งนี่กวน
อืม
เอาภาพหนีด้วยกันใกล้ๆมันชัด ถ้าไปแคบมันนี่เนาะ
เออไว้ละเออเต้นมีปีกเต้นน้ำมีปีก
เดี๋ยวมันก็มาติดมา
ทอด ทอดอยู่แก่ไหน